ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาแจกตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะและเป็นตั้งค่าที่ดีที่สุดเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ได้ทำการ test นะครับเนาะเรียกได้ว่าได้ทำการ test ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เต็มๆนะครับเนาะ test กับคนที่ดึงหัวไม่เป็นและเล่นเกมไม่เป็นเลยนะซื้อ ไอ ดี Free Fire ลดราคาพิเศษ เก้าสิบเก้า บาท รอเวลานะครับทุกคน ตอนนี้นะครับกำลังนับถอยหลังนะครับ เปิดขายแล้วนะครับทุกคนซื้อเลยนะครับ ไปลองเข้าเกมกันเลยนะครับ มีหมัดจริง ๆ ด้วยนะครับทุกคน ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี หมัดนะครับ เว็บลดราคาวันละหนึ่ง ไอ ดี ใครเร็วใครได้นะครับทุกคนและมีบริการเติมเพชรใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัสขายและปล่อยเช่าด้วยเว็บนี้ราคาโคตรถูกมากๆนะครับเพจนี้มีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับเนาะและ test กับคนที่เล่นเกมเป็นบ้างแต่ดึงหัวไม่เป็นนะครับ สุดท้ายก็ test กับคนที่ดึงหัวเป็นนะครับ ทุกคนเรียกได้ว่าผ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับ ผ่านมาทุกขบวนการนะครับ กว่าจะได้ตั้งค่าดึงหัวตัวนี้มาไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับ ทุกคนเด้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆ ตั้งค่าโหดๆนะครับเนาะคลิปนี้นะครับรับประกันเลยนะครับว่ามีแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และคนที่ไปซื้อใน TikTok นะครับ ก็อย่าไปซื้อละกันนะครับ เพราะว่าซื้อใน TikTok เสียเงินฟรีๆนะครับ ถ้ามาเอากับพี่ พี่แจกตั้งค่าแบบฟรีๆเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พี่ไม่คิดตังค์แถมยังได้ตั้งค่าแบบฟรีกลับบ้านแน่นอนนะครับเนาะและไปดึงหัวได้เลยนะครับ ทุกคนพี่จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับ ทุกคนเพราะว่าถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับ ก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนาะก็คือประมาณ ห้าร้อย กว่าเพชรนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นี่นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คืออันแรกพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับเนาะเพราะว่าการตั้งค่านะครับก็มีผลนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าคนไหนคิดว่าตั้งค่าไม่มีผลนะครับเนาะลองตั้งเป็นศูนย์แล้วไปดึงหัวได้เลยนะครับ ก็คือทุกการตั้งค่ามีผลแน่นอนนะครับเนาะมองรอบๆพี่ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ทุกคนก็ใส่ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับมองรอบๆนะครับใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะแล้วก็กล้อง red dot นะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับก็ใส่อยู่ที่เก้าสิบหกนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่เก้าสิบหกได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ ลำกล้อง sniper ไม่ใช่นะครับก็คือ scope คูณสองนะครับไปลำกล้อง sniper ได้ยังไงนะครับก็คือ scope คูณสองนะครับเนาะก็ให้ใส่อยู่ที่ เก้าสิบสามนะครับทุกคนก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะและทุกคนต้องรู้ด้วยนะครับว่าทุกอันมันใช้งานยังไงนะครับเนาะก็คือมองรอบๆก็ปัดขึ้นปัดลงนะครับเนาะกล้อง red dot ก็เป็นกล้องสกิดมากับปืนนะครับแล้วก็ scope คูณสองนะครับก็เป็นทางด้านของเอาไว้ดึงคนระยะกลางนะครับส่วน scope คูณสี่เอาไว้ดึงคนตัวเท่ามดนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ได้เลยนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็สามารถตั้งประมาณได้นะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นลำกล้อง sniper นะครับที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้นะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนนะครับเนาะก็คือกระโดดไปไม่รู้จะได้ปืนอะไรนะครับเนาะไม่แน่อาจจะได้ sniper ก็ได้นะครับเพราะว่ากระโดดลงไปตอนแรกได้ปืนอะไรเราก็ต้องได้เล่นนะครับเนาะก็แนะนำแล้วกันนะครับให้เราตั้งไว้ดีกว่านะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เราตั้งนะครับเนาะอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับแล้วก็มุมมองอิสระนะครับถ้าคนไหนไม่เปิดให้ปิดไปเลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนเปิดนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่แปดสิบ เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเป็นตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเอาไปใช้แล้วมันดีนะครับก็ฝากกลับมาคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าของพี่ช่องนี้ดีอะไรประมาณนี้นะครับก็โฆษณาต่อด้วยแล้วกันนะครับพี่ไม่ได้ต้องการเงินอะไรเลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมาซื้อตั้งค่าจากพี่นะครับบางคนทักมาหาพี่เลยนะครับว่าพี่ผมขอซื้อตั้งค่าได้ไหมนะครับเนาะพี่ไม่ต้องไปแจกได้ไหมนะครับขายให้ผมคนเดียวได้ไหมนะครับก็คือพี่ก็ตอบไปเลยนะครับว่าขายให้ไม่ได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่แจกอย่างเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเอาไปแล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยละกันนะครับเครดิตของพี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับก็คืออันแรกนะครับก็ให้เราเปิดนะครับเนาะอันที่สองก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็อันที่สามนะครับก็ให้เราเปิดนะครับเปลี่ยนอาวุธด่วนให้เราเปิดนะครับ reload อาวุธด่วนให้เราเปิดนะครับสถานะการ reload ตรงเล็งเป้าก็ให้เราเปิดนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราเปิดนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของวิ่งนะครับเนาะวิ่งก็ให้เราเปิดนะครับส่วนขับรถนะครับเนาะก็ให้เราปิดนะครับทุกคนก็เปิดปิดตามนี้ละกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่าตามพี่นะครับก็คือให้เปิดปิดตามนี้ละกันนะครับเพราะว่าส่วนมากพี่จะแนะนำประมาณนี้นะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะมันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตั้งค่าสองเลยมันจะทำให้มือถือของเราสมดุลมากขึ้นนะครับเนาะส่วน ถามว่าที่เหลือตั้งแบบไหนได้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะบอกแค่ส่วนแรกนะครับส่วนด้านล่างนะครับเนาะให้ทุกคนตั้งตามใจนะครับเพราะว่าบางคนถนัดไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็ด้านล่างจากนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือแนะนำละกันนะครับพี่จะแนะนำแค่ส่วนบนนี้นะครับเนาะส่วนด้านล่างให้ทุกคนตั้งตามใจได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่าพี่จะสอนตั้งทุกอันนะครับเนาะก็คือถ้าด้านล่างนะครับเนาะอยากตั้งตามใจก็สามารถตั้งตามใจได้นะครับเนาะส่วนถ้าตั้งตามพี่นะครับเนาะก็คือพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแทบจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับเนาะจากของเดิมเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับเนาะก็คือพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับก็แนะนำให้ตั้งอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับเนาะตั้งไปได้เลยนะครับสำหรับขนาดหน้าจอมือถือนะครับเนาะที่เป็นรุ่นผลิตมาปัจจุบันนะครับเนาะถ้าเป็น iPhone ก็คือนับตั้งแต่ iPhone เจ็ด นะครับเนาะจนถึง iPhone สิบห้า นะครับหรือว่า iPhone นะครับเนาะก็คือ หก ก็ได้นะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับแต่ถ้าเป็น Android นะครับเนาะก็นับตั้งแต่รุ่นที่แบบว่ามีหน้าจอปัจจุบันนะครับเนาะไม่แน่ก็คือแบบว่าเอามือของเรานะครับไปแปะกับหน้าจอก็ได้นะครับถ้ายังสับสนนะครับประมาณ สี่หรือ ห้า นิ้วนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ได้นะครับเนาะแต่ถ้าลดมากกว่านี้นะครับก็ตั้งได้นะครับก็ออกมาดีเหมือนกันนะครับแต่แนะนำให้ตั้งอยู่ที่ สี่สิบเก้า ดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็เล่นใน iPad นะครับสำหรับเล่นใน iPad ก็คือให้ตั้งอยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับย้ำนะครับว่าจุดนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ตั้งนะครับก็คือลองดูได้นะครับเนาะตั้งกับไม่ตั้งมันต่างกันจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเรื่องกราฟิกนะครับเนาะก็เป็นเรื่องที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือยังไม่รู้นะครับก็คือเรื่องกราฟิกนะครับถ้าเรามือถือไม่แรงและไปตั้งกราฟิกสูงนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับเห็นเพื่อนตั้งแล้วภาพสวยอะไรประมาณนี้นะครับแต่มือถือตัวเองไม่แรงนะครับไปตั้งกราฟิกสูงพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหนึ่งเลยอาการแรกก็คือ lag นะครับเนาะสองมานะครับมือถือไม่สมดุลสามมาดึงหัวไม่ได้แน่นอนนะครับก็คือพี่จะแนะนำแบบนี้ละกันนะครับถ้าเรารู้ว่ามือถือไม่แรงนะครับเนาะให้ตั้งอยู่ที่ราบลื่นนะครับเนาะมือถือกลางๆให้ตั้งอยู่ที่มาตรฐานนะครับถ้ามือถือแรงนะครับก็ให้ตั้งเป็นระดับสูงไปได้เลยนะครับแต่ให้ทุกคนปิดเงานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็ให้เปิดปิดตามนี้ละกันนะครับทุกคนถ้าเปิดปิดตามนี้นะครับก็ยังไงก็ออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะส่วนเรื่อง ดี พี ไอ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้ละกันนะครับก็เรียกได้ว่า Android นะครับก็คือ เก้าร้อย สี่ร้อย หา เก้าร้อย นะครับส่วน iOS ตั้งอยู่ที่ ประมาณนะครับเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าผล test ออกมานะครับเนาะเรียกได้ว่าดีจัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนได้ตั้งค่าพี่ไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนนะครับ ก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับ เพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับ ทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย